สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen Park นะครับผม วันนี้ผมพามางาน Seiko เป็นงานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ ซึ่งจะเป็นคอลเลคชันชื่อว่า Craftmanship จะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ร้อยสิบ ปีของการทำนาฬิกาของ Seiko ด้วยครับผม ที่ Seiko เชิญมาเนี่ย มันจะมีเปิดตัวในคอลเลคชันของ Presage คือ Presage เนี่ยจะเป็นลายที่เป็น Dress Watch ของ Seiko ซึ่งผมมองว่าคอลเลคชันเนี้ยของเขาอะทำมาเพื่อพวกเราชาวคลาสสิกจริงๆนะครับผม แต่ละเรือนมันเอาไป match ได้หลากหลาย แล้วก็แต่ละเรือนเองก็มี story ที่น่าสนใจของตัวมันเองด้วยเช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแต่ละเรือนนะว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละเรือนกัน เดี๋ยวผมพาไปดูในงานเลยปะนี่ speech อยู่เหรอ <laughs> นี่นะครับ คุณแม็ก คุณเป้ด้วยนะครับ คุณเป้ Signore Closet กับลุงแม็กนักป้ายยานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันครับผม สวัสดีครับ แล้วก็เจอคุณจ๊อบ Martinphu ด้วยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับนี่
สวัสดีครับ โอเค คุณจ๊อบเองก็เป็นแบบผู้ที่insight ในเรื่องของ classic menswear จริงๆ เนาะ
ครับผม
แล้วก็อยากให้คุณจ๊อบเล่าให้ฟังของ
ครับ
Seiko ได้ไหมครับว่าคอลเลคชันนี้มันพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยครับ Seiko เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มาก ๆ จริง ๆ เนี่ยมีมา หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แต่สำหรับคอลเลกชันของ Presage นะครับถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบปี
ร้อยสิบปีครับผม
ของการทำนาฬิกาข้อมือ ต้องบอกก่อนว่า Seiko เนี่ยเขาทำนาฬิกาพกนาฬิกาแขวนผาฝาผนังมาก่อน
อ่า
แต่เขาทำนาฬิกาข้อมือเรือนแรกเนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Lawrence ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นี่ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีพอดี และที่สำคัญครับ นาฬิกาเรือนนี้ได้ถูกนำกลับมาตีความใหม่
อ่า
ด้วยปรมาจารย์ทั้ง สี่ ท่านที่มีความเชี่ยวชาญในการทำหน้าปัดนาฬิกาที่เป็นหัตถศิลป์ของญี่ปุ่นซึ่งแตกต่างกันมาก
อืม อืม
character ที่โดดเด่นมาก ๆ ของนาฬิกาของ Seiko ในรุ่น Presage ที่เป็นแบบเหมือน original ครับเขาเรียกว่า Red สิบสอง บริเวณหลักบริเวณ สิบสองนาฬิกาครับ
อ่าเป็นเลขโรมัน
คุณน้ำอ่าจะเป็นเลขโรมันสีแดง
สีแดงครับ
แต่เรือนแรกเนี่ยเขาเป็นเลข สิบสองเลยสีแดง
อ่าอ่า อ่า
นี่คือ character ที่แตกต่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีแล้ว วันนี้เขาเลยจัดเป็นเวิร์กช็อปพิเศษด้วย
อืม ครับผม
ให้เหล่าคนที่สนใจการแต่งตัวในสาย classic menswear ได้มีโอ่กาสมาแต่งตัวใส่ชุดเท่ๆ
ใช
แบบนี้แบบนี้นะครับ
<laughs>
แล้วก็มี Exclusive จาก Signore Closet ด้วย
ครับผม ยังไงเดี๋ยวเวิร์กช็อป Signore เนี่ยผมรอฟังเลย เห็นแกขนแจ็คเก็ตมาหลายตัวมากเลยครับคุณจ๊อบ
ได้เลย แน่นอนเลยของดีทั้งนั้นวันนี้ Exclusive สำหรับทุกคนที่มาร่วมงานที่ชื่อว่า Gentleman Party ครับ
โอเคครับคุณจ๊อบนี่ตัวจริงเรื่องนาฬิกานะครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับคุณจ๊อบครับเดี๋ยวเจอกันในงานครับคุณจ๊อบ
สวัสดีเจอครับคุณน้ำขอบคุณนะครับได้เลยครับขอบคุณนะครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนะครับ
โอเคครับ
นี่คือหน้าปัดที่เป็นผลงานของอาจารย์วาตารุโททานินะครับผมซึ่งเป็น master ในด้านของการทำหน้าปัด Shippo Enamel นะ คือความพิเศษเนี่ยมันอยู่ตรงที่สีน้ำเงินเนี่ยมันมาพร้อมกับลวดลายคลื่นที่ผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนมากนะ แต่ละขั้นต้องอาศัยแบบ craftsmanship สูงมากทั้งเรื่องการเคลือบ Shippo Enamel การอบด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมในเรื่องของการใช้ความร้อนนะนะ แล้วก็การขัดผิวที่มันต้องละเอียดมากๆ เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมันบางแค่หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือ craftsmanship สูงมากนะครับผม
ตัวแรกที่ผมอยากนำเสนอในคอลเลคชันของ Craftmanship ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัว Shippo Enamel คือมันจะไม่ใช่หน้าปัด Enamel ปกติ มันจะใช้เทคนิคพิเศษ คือตัวนี้ต้องเป็นระดับปรมาจารย์เท่านั้นถึงที่จะทำหน้าปัดแบบนี้ได้นะครับผม หน้าปัดเนี่ยมันบางแค่หนึ่งมิลเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะ insert ตัวหน้าปัดให้เพื่อนๆเห็น คือตอนแรกที่ผมเห็นตัวเรือนนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นหน้าปัดที่มีมีการเซาะร่องแน่ๆแต่พอมาดูใกล้ๆ พอมาเล่นกับแสงดูอ่ะมันมันเป็นหน้าปัดที่เรียบนะคือเทคนิคนี้มันแบบยากมากๆ มันต้องใช้คนระดับปรมาจารย์ถึงจะทำมันขึ้นมาได้จริงๆ ในส่วนตัวที่ผมเองเป็นสถาปนิกเองเนี่ย เวลาที่ได้ยินเรื่องของงาน craftsmanship หรือว่างานดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ เรารู้สึกตื่นเต้นกับมัน แล้วก็มันเหมือนกับเราได้ appreciate งาน art อะเนาะ ผมเห็นภาพผมนึกว่าเราสามารถแบบ match ได้หลากหลายนะสำหรับลุคที่มันเป็นคลาสสิกอาจจะเป็นใส่เป็น full suit สี plain ก็ได้ แล้วก็แบบว่าใส่เสื้อเชิ้ตข้างในสีขาวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ตัวนาฬิกามันเด่นออกมา มันเดี๋ยวจะเป็นสี tobacco ที่ผมใส่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม เนี่ยมันก็แบบว่าไปด้วยกันได้เห็นไหมมีสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็มีสีน้ำเงินเนาะ ตัวนี้ครับมันพิเศษอีกอย่างคือว่ามันมีตัว เกจที่เป็น power reserve indicator เนาะคือเราจะสามารถรู้ได้ว่านาฬิกาเราเนี่ยเหลือพลังงานเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีตัววันที่บอกให้เนาะเป็นเรือน Dress Watch รุ่นที่เป็น Limited ของทาง Presage ที่ผมมองว่า ถ้าเพื่อนๆชอบ ในการใส่ Dress Watch หรือว่าชอบในแบรนด์ของ Seiko เนี่ยเรือนนี้พลาดไม่ได้เลยครับผม เรือนต่อมาในซีรีส์ของ Craftmanship นะครับผมก็คือตัวนี้ตัวนี้คือ Arita Porcelain นะครับผม Arita เนี่ยเป็นขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องแก้วอาริตะถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินเนาะมันเป็นเมืองที่ผลิตตัวตัวเครื่องแก้วเซรามิกพวกนี้นะครับผมตัวนี้หน้าปัดจะเป็นเหมือนกับตัวที่แล้ว แต่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของตัววัสดุแล้วก็งานฝีมือเนาะตัวนี้ปรมาจารย์เขาชื่อว่าฮิโรยุกิถ้าเพื่อนๆติดตาม Instagram ของ Seiko อยู่อาจจะเห็นว่าแต่ละตัวมันมีเทคนิคการทำที่แตกต่างกันเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูเนาะตัวนี้เป็นเรือนสีขาวสีขาวสวยมากแล้วก็หนังเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ผมว่ามันให้ความรู้สึกที่คลาสสิกแล้วก็เรียบซึ่งมันก็จะเหมาะกับทั้งเป็นสูทและ sport jacket เช่นกันถ้าเกิดว่าเป็น sport jacket ก็อาจจะเป็นสี navy เรียบๆหน่อยหรือว่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆก็ดูดีเหมือนกันอันนี้เช่นแบบผมลองเทียบกับสูท tobacco ให้ดูนะครับ เห็นไหม มันก็จะนิ่งๆ ไม่ได้ตะโกนอะไรออกมานะครับผม ซึ่ง ตัวเนี้ยค่อนข้าง dress up dress down ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสีคลาสสิกอยู่แล้ว สีขาวเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเหมือนกัน ตรงเลขหลักเวลาของ สิบสอง สี่ แปด นะครับผม จะเป็นเลขโรมัน อ๋อ สิบ ด้วย แล้วก็จะเป็น tint สีทองเบาๆนะครับผม อันเนี้ย ผมว่ามันเป็นการ เน้นในตัวองค์ประกอบของตัวหน้าปัดให้มันมีความ luxury ขึ้นมา โดยที่ไม่ได้ตะโกนออกมาทั้งเรือนทั้งหน้านะครับ อันเนี้ยผมว่าเขาลดทอนแล้วมันออกมาค่อนข้างมินิมอล แต่ว่ายังมีความ luxury และคลาสสิกอยู่ลงตัวมากครับ โอเคครับ อันนี้คือหน้าปัด Enamel นะครับผม เป็นอีกเรือนหนึ่งในคอลเลคชันของ Craftmanship นะครับ ตัวนี้ปรมาจารย์มิซุรุเนี่ยเป็นอาจารย์ที่แบบเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำหน้าปัด Enamel เนาะ ตัวนี้เขาทำออกมาเป็นการเหมือนกับว่าเป็นระลึกไปถึงนาฬิกาเรือนแรกของ Seiko นะครับผมก็คือนาฬิกาชื่อว่า Laurel เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูเนาะ คือเรือนนั้นเนี่ยจะมีเลข สิบสอง นาฬิกาที่เป็นสีแดงเนาะ แต่อันนี้เขาเอามาทำใหม่เป็นเลขโรมันเป็นสีแดงแทนนะครับผม แล้วก็บอก วันที่ แล้วก็มี power reserve indicator มาให้นะครับผม ก็จะครบเลยเรียกว่าหน้าปัดเนี่ยครบ แล้วก็เพื่อนๆดูดิ detail ของตัวเข็มอ่ะ มันแบบมีความคลาสสิกเหมือนกับย้อนไปใส่ตัว Laurel เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปลายที่เป็นรูปหยดน้ำหรือว่าตัวเข็มวินาทีที่มีด้านปลายเป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์แบบเนี้ย มันทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีความคลาสสิก มันมีความกลม จะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเก็บไว้แล้วกันเรือนนี้ เพราะว่ามันคือการ มันคือการพูดไปถึงประวัติศาสตร์อะแล้วมันก็เป็นงาน craftsmanship จริงๆ คือเรือนนี้ถ้าจะ match กับอะไรได้บ้างนะ ผมว่าชุดผมก็ match ได้นะ จริงๆชุดผมวันนี้มัน match ได้ทุกเรือนเลย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเป็น match เนี่ย ผมมองว่าเรือนหน้าปัดขาวอะมัน match ง่ายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น sport jacket หรือว่าจะเป็นสูท match ได้หมดนะครับ เรือนนี้ถ้าจะ go casual ผมว่าก็ยังพอได้นะ แต่อาจจะเป็น casual ที่แบบไม่ได้กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย เรือนนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ที่ดีในคอลเลคชันนี้จริงๆ และก็อีกเรือนนี้เรือนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือหน้าปัดอุรุชิแลกเกอร์เนาะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเรือนสีทองอมแดงนะครับผม ตัวนี้ปรมาจารย์เขาชื่ออิชูเนาะ คือมันเป็นอุรุชิเนี่ยมันเป็นเทคนิคการทำผิวพิเศษ
มันคือการนำยางของ lacquer tree หรือว่าต้นอุรุชิเนี่ยมาทาบนวัสดุครับ เหมือนกับเคลือบฟิล์มเป็นชั้นๆ จากนั้นก็ขัดอย่างประณีตเลยนะ สลับกับการเคลือบแลกเกอร์ธรรมชาติ แล้วก็ขัดแล้วก็ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนได้เฉดสีและความบาง รวมไปถึงความเรียบเนียนตามมาตรฐานที่อาจารย์เขาตั้งไว้นะครับผม แต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะ
ตัวนี้มันจะได้รับแรงบันดาลใจของสีเนี่ยมาจากถนนในญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้มันเป็นตัวที่ผมมองว่าในคอลเลคชันทั้งหมดของ Craftmanship เนี่ยมันมีสีสันที่สุดเลยเนาะแล้วก็มันมีความมันมันมีความดุที่สุดอะ มันจะทำให้ผมนึกถึงภาพแบบว่าคุณผู้ชายอาจจะใส่เป็นทักซิโดถือแก้วไวน์แดงอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมด้วยความที่สีมันเป็นสีทองแล้วก็สีแดงเนาะตัวนี้หน้าปัดตัวนี้จะเป็นดีไซน์เดียวกับตัว Enamel นะครับแค่จะเปลี่ยนในเรื่องของโทนสีเท่านั้นเองก็คือเป็นการพูดถึงตัวนาฬิกา Laurel เหมือนกันนะครับผมตัวตัว indicator ต่างๆก็จะเหมือนตัว Enamel ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้เนาะมันเป็นความคลาสสิกเหมือนกันแต่ว่าด้วยสีด้วยโทนต่างๆมันทำให้รู้สึกว่านาฬิกาเนี้ยมีความดุขึ้นและนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่คุณผู้ชายถ้ารู้สึกว่าแบบอยากแต่งตัว sharp ขึ้นอยากแต่งตัวแบบว่ามีอะไรมากขึ้นออกไปดื่มตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเรือนนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันครับผม ต่อมาจะเป็น Sharp Edge Series นะครับผมอันเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่ตัวหน้าปัดของเรือนก่อนคือตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น pattern Asanoha นะครับผมถ้าใครที่อินกับงานสถาปัตย์หรือว่าตามเรื่องของ Architecture มาเนี่ยตัวนี้จะเป็น pattern ที่ถูกใช้ใน Japan Pavilion ในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมที่ Dubai Expo เนาะ ไอผมจำชื่อบริษัทไม่ได้น่าจะเป็น น่าจะ Yugo Associate มั้งน่าจะนะครับผมใช้ตัว pattern ตัวนี้เนาะซึ่ง มันเป็น pattern ของใบป่านที่ถูก crack ออกมาเนาะอ่ะแล้วก็ถูกเอามาใส่ในนาฬิกานะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะว่าการที่ Seiko เอาตัว งานที่เป็น heritage ของทางญี่ปุ่นเก่าๆเนี่ยกลับมาทำให้มันอยู่ในข้อมือเราเนี่ยมันถือว่าเป็นการแบบ สืบสานไม่ให้สิ่งนี้มันถูกลืมไปนะครับผมผมมองว่า เออมันดีอะเวลาที่เราเห็นอะไรที่แบบเป็นงาน craftsmanship กับงาน art ถูกเอามาผสมผสานกับไลฟ์สไตล์มันทำให้เรารู้สึกว่า ความพยายามนี้มันแบบว่ามันมันไม่สูญเปล่าแน่นอนนะครับโอเคทีนี้มาดูตัวหน้าปัดเรือนใกล้ๆกันนะครับผม โอเคตัวนี้ก็จะมีตัว วันที่บอกมาให้นะครับแล้วก็ตัวเรือนกระจก sapphire ก็มีความนูนนิดหนึ่งก็คือจะเห็นเวลาในทุกๆองศาเนาะตัวนี้ก็ถ้าดูจากดูจากแบบว่า character แล้วอะครับมันจะไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากก็ตรงตามสไตล์ Dress Watch แหละแต่ว่าจะมีการโชว์เครื่องข้างหน้านี้ให้เห็นเนาะ มันก็จะเป็นลูกเล่นที่ช่วยเสริมความหน้าปัดให้มีความ balance ขึ้นแล้วก็ดูมีความมีอะไรมากขึ้นเนาะโอเคโอเค
แล้วก็หน้าปัด มีความขัดเงาแบบไล่ลงไปด้วยอะค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็ไล่ความละเอียดถ้าเทียบกับตัวรุ่นเก่าด้วย
อ๋อโอเคครับ
ใช่ เดี๋ยวเอามาให้ ก็คือลายแล้วก็ สังเกตว่า Escape อะค่ะ จะเห็นจิวเวลรี่ด้วย เห็นเพชร
อ๋อ
สีชมพูเห็นไหมเอ่ย
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ เห็นกลไก ก็คือตัวนี้มี เพชรเอ่อทับทิมอะค่ะ ยี่สิบสี่ เม็ดด้วยอะค่ะ
โอเคครับ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าปัดอะค่ะ
โอ้ยเผื่อโดนหน้าปัด
จะเขียนว่า three day ก็คือสำรองพลังงานได้สามวันใช่ค่ะ
ได้สามวันโอเคครับโอ้ยขอบคุณครับ
ประมาณนี้
ก็เม็ดมะยมอะสามารถขึ้นลานได้นะ
ครับอืม
ถ้าปกติบางท่านคือสมไม่ได้ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใส่เขาเพราะว่าตัวนี้มันมีตัว vibration ที่เป็นสีทองอยู่ข้างหลังนะคะ
ใช่
อืม
พอเราใส่มีการเคลื่อนไหวค่ะแล้วก็ส่งผลให้ตัวนาฬิกาเดินเนาะจากกลค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่แล้วจะทำยังไงล่ะเราจะใช้ตัวนี้ได้ไหมใช้ได้ค่ะเพราะสามารถขึ้นลานตรงเม็ดมะยมได้ด้วย
อืมครับ อ่าฮะ อืมก็ขึ้นลานได้โอเค อืมครับผม โอเคครับ นี่ครับเพื่อนๆผมไม่ต้องพูดอะไรละ
ค่ะอ่าใบอ่าตัวอาซาโนะฮะเนี่ยคือชาว
ใช่
อ่า
ญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยยุคเฮอันนะ
ใช่
ครับ
คะปีหนึ่งพันอ่าพันกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
เขาเชื่อว่าคือคือตัวใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความอ่า
ก้าวหน้า อ่าโอเค
successful อย่างเงี้ยความสำเร็จ
ความประสบความ
ครับ
ประสบความสำเร็จนะคะโชค
สำเร็จนำมา
ครับ
ดีค่ะใส่เรือนนี้แล้วจะโชคดีเจริญ
อืม
ใช่
รุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆใส่นาฬิกาแล้วโชคดีด้วย
โชคดีค่ะใส่เนี่ยได้ได้โชคด้วย
ใช่ค่ะ
ผมเสริมเรื่องอาซาโนะฮะนิดนึงครับถ้าพูดถึงในแง่ของสถาปัตยกรรมเนี่ยมันถูกเอามาเล่นเป็น facade หรือว่าเป็นตัวตัวเขาเรียกอะไรอะตัวบานตัวบานฉลุของในพวกบาร์ต่างๆหรือว่าร้านอาหารแพงๆเนี่ยก็เริ่มเห็นเยอะนะคือมันถูกเอากลับมาใช้เยอะแหละในยุคเนี้ยตอนนี้เราก็มาเห็นในนาฬิกานะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเรือนถัดไปกันครับขอบคุณครับ
เรา move มาโซนหน้าบาร์กันบ้างนะครับผม ตรงนี้เป็นโซนของค็อกเทลครับผม
โอเคครับเพื่อนๆต่อมาเป็นซีรีส์ค็อกเทลนะครับผมตัวนี้มันจะ inspire มาจากค็อกเทลทั้งสามตัวนะครับก็คือจะมีตัว Negroni มี Skydiving แล้วก็ Manhattan เนาะแต่ละหน้าปัดแต่ละสีมันก็จะเป็นสีของตัวค็อกเทลนั้นๆนะครับเช่น Negroni จะเป็นค็อกเทลสีแดงสดที่เป็นแบบว่าเป็นตัวแบบเป็น basic ค็อกเทลละกันของทางอิตาลีก็จะถูกสะท้อนออกมาในหน้าปัดที่เป็นสีแดงออกมี tint สีแดงเลือดหมูแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นผมมองว่าซีรีส์ของค็อกเทลเนี่ยเป็นนาฬิกาที่บ่งบอกถึงความความสนุกแหละความที่แบบว่าเราออกไปเที่ยวกลางคืนไปแบบจิบค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการเติมสีสันให้กับลุคของเราเนาะแล้วก็ในตัวของ Skydiving ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวออกไปในโทน tint สี silver หน่อยนะครับผมคือตัวนี้ผมชอบเพราะว่าตัวตัวที่เป็นบอกหลักชั่วโมงกับตัวที่เป็นโลโก้ของ Seiko และตัวนาฬิกาตัวหน้าปัดเองเนี่ยมันไม่ได้ตีกันมันไม่ได้มีตัวไหนเด่นขึ้นมาพิเศษเนาะมันค่อนข้างกลืนไปด้วยกันนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นนาฬิกาที่เป็น dress watch ที่ low profile จริงๆเนาะทุกเรือนจะมีตัววันที่บอกมาให้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Manhattan ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดสีออกสีแบบเป็น burnt umber หน่อยอันเนี้ยอันเนี้ยจะแบบว่าเป็นตัวที่คลาสสิกที่สุดเพราะว่าตัวเรือนเขาก็ทำเป็นสีทองด้วยแต่ว่าไม่ได้ทำจากวัสดุที่เป็นทองนะครับเป็น stainless steel ตัวนี้แต่ว่าด้วยความที่เขาเลือกใช้สีทองและตัวหน้าปัดนาฬิกาที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแดงออกแบบทองทองเนี่ยมันทำให้เรือนนี้มีความรู้สึก luxury ที่สุดในสามเรือนที่เป็นซีรีส์ค็อกเทลนะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะแบบไม่ต้องแบบ match เยอะอาจจะเป็นแค่แบบสูทลินินสีขาวธรรมดาชิลๆแล้วให้นาฬิกามันตะโกนออกมานั่นแหละครับให้นาฬิกามันเล่าเรื่องของมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า match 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 ไม่ยากครับตัวนี้จริงๆถ้าจะ match กับพวก pinstripe suit ที่เป็นสีน้ำตาลสีกรมเข้มๆก็ได้เหมือนกันนะมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบคล้ายๆแบบลุคแบบเจ้าพ่อนิดๆเหมือนกันอันนี้ก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันในซีรีส์ของค็อกเทลผมมองว่าเป็นสามเรือนที่เพื่อนๆสามารถซื้อเก็บได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันใช้งานง่ายด้วยแล้วมันก็มีความสนุกในตัวมันเองเนาะโอเคครับอีกซีรีส์หนึ่งนะครับเป็น Style หกสิบ Style หกสิบเนี่ยมัน inspire มาจาก Crown Chronograph ซึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลาเรือนแรกของ Seiko ในปี หกสี่ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูคือตัวเนี้ย เขาจะดีไซน์ให้ตัวกระจกมีความนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งเวลาเรามองในองศาไหนเนี่ยมันก็จะเห็นเวลาที่ค่อนข้างชัดเจน และใน original ของ Crown Chronograph เองเนี่ยเขาไม่ได้มีการเจาะวันที่ แต่ว่าในตัว Size หกสิบ ตัวเนี้ยมีการเจาะวันที่มาให้ ซึ่งมันก็เป็นการ balance ที่ค่อนข้างลงตัวนะ ผมว่าเรือนนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็เรือนนี้ผมมองว่ามันมีความสปอร์ตขึ้นมานิดนึง มันจะเป็นเส้นระหว่าง Dress Watch กับสปอร์ตนะ คือด้วยความที่มันมีมันมาจาก Crown Chronograph ที่มีฟังก์ชันในการจับเวลาเนาะทำให้ ambient มันออกมาจะค่อนข้างไปในความที่มันสปอร์ตหน่อย เรือนนี้ผมว่าเราสามารถเอามา match ได้ทั้ง casual หน่อย และขึ้นไปถึงการที่แบบ smart casual หรือว่าอาจจะไปแตะ formal ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ว่าเราจะใส่ในกางเกงเชิ้ตลินิน กางเกงขาสั้น ชิโน่เกอร์ขาต่างๆ หรือว่าจะเป็นเสื้อ pullover ใส่กับ trouser ดีๆ สักตัวอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างมีความสปอร์ตและไปกันได้ดีครับ นี่ก็เป็นการเเหมือนกับการ repro ของตัว Crown Chronograph ที่มองว่าน่าสนใจจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์หนึ่งของ Presage ที่น่าจับตามองครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นนาฬิกาทุกเรือนที่มีในงานอีเวนต์ของ Seiko ในวันนี้นะ แล้วก็ตอนนี้ Signore Closet เขาพูดถึงเรื่อง Classic Menswear กันอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนดูบางส่วนโดยการแบบตัดมาให้ดูนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนาฬิกาของ Seiko ใน Collection Presage เนี่ย สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซโก้บูติคไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็น Seiko Thailand Official เนาะ ถ้าเกิด Instagram ก็ search ไปได้เลยว่า Seiko มันก็จะขึ้นเลยว่า Seiko Thailand นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าร้านเนี่ยจะมีบูติกที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเคาน์เตอร์ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองลองแบบว่าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูละกัน เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นคอลเลคชันที่น่าสนใจจริงๆ อ๋อผมลืมบอกไปว่าในคอลเลคชันของ Craftmanship แบบเป็น Limited Edition นะครับผม มันจะมีจำกัดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เรือนเท่านั้น ยกเว้นเรือนที่เป็น Shippo Enamel นะครับ จะมีผลิตแค่ แปดร้อย เรือนทั่วโลกเท่านั้นนะครับผม ก็เป็น Limited Edition ที่ผมมองว่ามันน่าเก็บจริงๆเนาะ ลองดูแล้วกันเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมีคอนเทนต์ประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
แบบทรงแบบนี้เลยคลาสสิกเลยเพราะเพราะสมัยใหม่เขาจะใส่แบบพอดีตัวอย่างพวกเรา
อืม
นี่คือแบบใส่หลวมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องว่างระหว่างเส้นผ้าก็จะใหญ่ขึ้น ห้าศูนย์หกศูนย์นะ
ครับบนขวดวิสกี้จะมีตัวเลขเขียนอยู่เนาะสิบสองบ้างสิบห้าบ้างสิบแปดบ้างยี่สิบเคยเห็นไหมครับว่าในเมนูหรือแม้กระทั่งในยี่ห้อของวิสกี้เองก็ตามคำว่าวิสกี้เขียนไม่เหมือนกัน เออวิสกี้วิสกี้นี้นะครับขอบคุณทาง Seiko ด้วยนะครับที่ชวนเรามาผมเชื่อว่านี่คือศาสตร์ที่
I really mean tonight. Cause we then you come to me for the summer breeze. Keep me warm in your